กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาว Sasikarn Ritwiroj ชั้นม.5/5 เลขที่ 31 จะมานำเสนอพระราชพิธี 12 เดือน เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ ผู้แต่งนะคะ ผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2396 มีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพสิริธรามาตย์ ทรงเป็นพระปิยมหาราช เสวยราชสมบัติเมื่อพ.ศ. 2411 ด้วยพระชนมายุเพียง 15 พรรษา จนกระทั่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2453 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความเป็นมาและจุดมุ่งหมายในการแต่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชนิพนธ์เมื่อปีชวด พ.ศ. 2431 เนื่องด้วยในปีนั้นนะคะ สมาชิกหอสมุดเนี่ยได้เลือกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นมาเป็นสภานายกประจำปี แต่ยังทรงพระเยาว์วัยเกินไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับบัญชาการหอพระสมุดวชิรญาณแทนพระองค์ พระองค์เนี่ยมีพระราชประสงค์จะทรงทำนุบำรุงหนังสือวชิรญาณให้น่าอ่านขึ้นค่ะ ในการพระราชนิพนธ์นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้เวลาค่ำในการปฏิบัติการพระราชภารกิจทรงหนังสือค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือน 12 ปีชวด พ.ศ. 2431 ลงพิมพ์เนี่ยเป็นตอนๆในหนังสือวชิรญาณจนถึงปีฉลู พ.ศ. 2432 ในการพระราชนิพนธ์นั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงศึกษาค้นคว้าจากหนังสือทั้งหลาย ซึ่งแต่งตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา และทรงสอบถามจากผู้ทำพิธี และรวบรวมจากพระบรมราชาธิราช พระราชนิพนธ์นี้พิมพ์ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2454 ค่ะ ทำนองการแต่งพระราชพิธี 12 เดือนเนี่ยเป็นความเรียงร้อยแก้วเชิงอธิบาย คล้ายกับว่ามีพระราชดำรัสบอกเล่ากับผู้อ่าน เนื้อหามีขนาดประมาณ 200,000 คำเศษ ทรงค้นคว้าหาข้อมูลจากเอกสารหลักฐานต่างๆ และคำบอกเล่าของผู้รู้ ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีน้ำหนักน่าเชื่อถืออย่างมาก นำเสนอเรื่องราวเป็นลำดับขั้นตอนดี ใช้ภาษาง่าย มีการย้ำคำ เน้นความให้เห็นภาพ ให้ข้อคิดมากมาย ใช้โวหารเปรียบเทียบด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นลักษณะเด่นของพระราชพิธี ลักษณะเด่นของพระราชพิธีเนี่ย 1. เป็นหนังสือที่ให้ความรู้เรื่องพระราชพิธีที่ถูกต้องถ่องแท้ที่สุดค่ะ 2. เป็นหนังสือที่มีการอธิบายความแจ่มแจ้งที่สุด และมีโวหารจับใจเหมือนฟังพระเจ้าอยู่หัวทรงเล่าเอง วรรณคดีสโมสรเนี่ยซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โปรดให้ตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2457 ได้ยกย่องเป็นพระราชพิธี 12 เดือนว่าเป็นยอดความเรียงอธิบายค่ะ ลักษณะที่ทรงพระราชนิพนธ์นะคะ 1. ทรงเริ่มต้นด้วยการชี้แจงตำราเดิมของพระราชพิธีนั้นก่อน แล้วทรงชี้แจงเหตุการณ์ที่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับ จนถึงพระราชพิธีนั้นได้เลิกไปแล้ว หรือปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ค่ะ 2. ทรงสอบสวนตำราทั้งหลายที่มีอยู่นะคะ และรับสั่งถามผู้ทำการพิธี เช่น พระมหาราชครู พราหมณ์ ว่าประกอบกับเรื่องที่พระองค์ทรงทราบมา 3. ทรงวินิจฉัยและเรียบเรียงเป็นพระบรมราชาธิบายค่ะ ลักษณะของพระราชพิธีนะคะ จะมีพระราชพิธีที่เป็นของพราหมณ์ และมีการเติมปฏิบัติแบบพุทธศาสนาค่ะ เช่น พระราชพิธีจองเปรีย แล้วก็พระราชพิธีที่เป็นแบบของพราหมณ์เพียงอย่างเดียวนะคะ เช่น พระราชพิธีกติเกยา พระราชพิธีที่เป็นพิธีพุทธอย่างเดียว เช่น พระราชพิธีกุศลฉลองไตร พระราชพิธีเนื่องกับการปกครอง เช่น พระราชพิธีฉัตรมงคล พระราชพิธีที่เกิดขึ้นเพราะสภาพแวดล้อมหรืออากาศ เช่น พระราชพิธีไล่เรือ พระราชพิธีจำนวนไม่น้อยทำขึ้นเพื่อการเสี่ยงทายว่าบ้านเมืองเนี่ยจะอยู่ดีเป็นสุขหรือไม่ ก็จะเช่น พระราชพิธีเคนทะทิ้งข่างค่ะ เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มด้วยพระบรมราชาธิบายเหตุแห่งพระราชพิธีเนี่ยสำหรับพระนครนะคะ อธิบายถึงพระราชพิธี 12 เดือนที่มีมาในกฎมนเทียรบาลครั้งกรุงเก่า จนพระราชพิธี 12 เดือนที่ยังทำอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์เลยค่ะ และพระราชปรารภที่จะทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระราชพิธี 12 เดือนนะคะ แล้วจึงมีพระบรมราชาธิบาย พระราชพิธีตามลำดับ โดยเริ่มจากพระราชพิธีเดือน 12 ค่ะ จนถึงเดือน 10 สิ้นสุดที่พระราชพิธีเดือน 11 ซึ่งในเดือน 11 เนี่ยเนื้อหายังไม่ครบสมบูรณ์ค่ะ พระราชพิธีในเดือน 12 พระราชพิธีในเดือน 12 เนี่ยก็จะมีพระราชพิธีจองเปรียง หรือพิธีจุนิคมชัยค่ะ และก็พระราชพิธีกติเกยา พิธีของพราหมณ์นะคะ มีตามพระเพลิงคอยรับเสด็จพระเป็นเจ้า พระราชกุศลฉลองไตรปี จะเป็นการฉลองพระราชาคณะฐานานุกรมเปลี่ยน ซึ่งได้รับพระราชไตรปีทั่วพระราชอาณาจักรราวปีละ 500 ปี 600 รูป พระราชพิธีลอยประทีปหรือลอยกระทงนั่นเองค่ะ พระราชกุศลกาลานุกาล ทำบุญพระบรมอัฐพระอัฐ พระราชกุศลแจกเบี้ยหวัด พระราชพิธีฉัตรมงคล คือการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเพื่อสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติค่ะ พระราชพิธีในเดือนอ้าย 1. พระราชพิธีไล่เรือ บางทีเรียกว่าพิธีไล่น้ำค่ะ ทำตอนน้ำลดและมักทำในปีที่น้ำลดเท่านั้น เพื่อให้เกี่ยวข้าวได้สะดวกและได้ผลดี 2. พิธีเฉวียนพระโคกินเลี้ยง 3. การพระราชกุศลเลี้ยงขนมเบื้อง ไม่กำหนดแน่ค่ะว่าเป็นวันกี่ค่ำและไม่มีการสวดมนต์ ทรงเกณฑ์พระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในละเลงขนมเบื้อง และนิมนต์พระสงฆ์ตั้งแต่เจ้าพระและพระราชาคณะมาฉันในพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยค่ะ ในระยะนี้นะคะ เพราะกุ้งชุกชุมมาก ปีหนึ่งเนี่ยมีแค่หนหนึ่งเท่านั้น เพราะขนมเบื้องนั้นต้องประกอบด้วยกุ้งจึงอร่อยค่ะ 4. การพระราชกุศลเทศน์มหาชาติ เป็นเทศนาสำหรับแผ่นดิน และเป็นราชกุศลประจำปีค่ะ กระทำในเดือน 11 วันขึ้น 15 ค่ำ และวันขึ้น 15 ค่ำมีเทศน์มหาชาติ วันแรม 1 ค่ำ มีอริยสัจครบ 30 กัณฑ์ค่ะ เดิมเนี่ยมี 33 กัณฑ์ พระราชพิธีในเดือนยี่ 1. พระราชพิธีบุษยาภิเษก ประทับบนกองดอกไม้เจ็ดสี เจริญพระนขา พราหมณ์ทั้ง 8 ถวายพระพรค่ะ 2. การพระราชพิธีตรียัมพวาย ตรีปวาย เป็นพิธีใหญ่และทำบุญตรุษเปลี่ยนปีใหม่ของพราหมณ์ จัดทำขึ้นที่เทวสถานทั้งสามของพระนคร ได้แก่ เทวสถานพระอิศวร พระมหาวิฆเนศวร และพระนารายณ์ พิธีตรียัมพวายเป็นพิธีต้อนรับพระอิศวรค่ะ ส่วนพระราชพิธีตรียัมประวาย เป็นพิธีต้อนรับพระนารายณ์ที่เสด็จมาเยี่ยมโลกเทวดาค่ะ เช่น พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระธรณีจะมาประชุมพร้อมกันกับมนุษย์ และมีการโล้ชิงช้าถวายด้วยค่ะ ชาวบ้านเนี่ยจึงเรียกว่าพิธีโล้ชิงช้า 3 นะคะ 3 เป็นพระราชกุศลถวายผ้าจำนำพรรษาค่ะ ทำเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลเพิ่มเติมให้กับพระบรมพระอัฐค่ะ พระราชพิธีในเดือน 3 1. พิธีทานยะเถาะ คือพิธีเผาข้าว โปรดให้ตั้งโรงพิธีที่ทุ่งนาหลวง เอารวงข้าวทำฉัตร โปรดให้เผา มีพระอินทร์แต่งเขียวกับพระพราหมณ์แต่งแดงมาแย่งกัน ใครแย่งได้จะมีคำทำนายทำนองพิธีเสี่ยงทาย ให้ประชาชนที่มีความวิตกกังวลว่าปีนี้จะทำนาได้หรือไม่ ได้รู้ว่าเป็นอุบายระงับใจคนฟุ้งซ่าน แล้วคิดการทำทุจริตเป็นผีซ้ำด้ำพร้อยให้เกิดการยุ่งเหยิง เมื่อได้เห็นเสี่ยงทาย ได้นิมิตดีอยู่ก็ไม่อาจคิดฟุ้งซ่าน เป็นการแสดงน้ำใจดินฟ้า และพระบารมีของพระเจ้าแผ่นดิน 2. พิธีศิวราตรี เป็นพิธีลอยบาปของพราหมณ์ คล้ายๆมหาปวารณา พราหมณ์จัดทำกันเองไม่มีของพระราชทานค่ะ 3. การพระราชกุศลมาฆบูชา เป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ นับเป็นวันมาฆบุตร เป็นวันที่ระลึกพระอรหันตพุทธสาวก 1,250 ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมาย 4. การพระราชกุศลเลี้ยงพระตรุษจีน หรือก็คือตรุษจีนในสมัยปัจจุบันค่ะ พระราชพิธีในเดือน 4 1. พระราชพิธีสัมพัชรฉิน เป็นพิธีใหญ่มีโหมกุล พระสงฆ์สวดมนต์ 68 รูป ทำน้ำพระพุทธมนต์ พระเจ้าลูกเธอหลานเธอ หม่อมเจ้าที่โปรดปราน โปรดให้มาเกศากัน เป็นเกียรติมีประกาศเทวดา ยิงปืนใหญ่รอบพระนครด้วย 2. พิธีตรุษฉลองไตรปีก่อนปีเก่าค่ะ ใช้พระสงฆ์ในกรุงเทพประจำวัดที่มีพระอัฐสดับปกรณ์ เวลาเย็นมีแห่พระบรมวงศานุวงศ์ไปพร้อมกันด้วยค่ะ พระราชพิธีในเดือน 5 1. สังเวยเทวดา ก็คือการสมโภชเครื่องเลี้ยงปีใหม่ค่ะ 2. พระราชพิธีศรีสัจจปานการ หรือพิธีน้ำพิพัฒน์สัจจาประชุมข้าราชการค่ะ ทำสัตย์สาบานแล้วดื่มชำระพระแสงแสดงความจงรักภักดี 3. พระราชพิธีคเชนทรัตวสนาน การพระราชพิธีทอดเชือกดามช้างค่ะ ของพราหมณ์ เป็นกระบวนเรื่องคชกรรมการหมอช้าง ว่าทำเพื่อให้เจริญสิริสวัสดิ์มงคลแก่ช้าง ซึ่งเป็นพระราชพาหะและกำลังแผ่นดินค่ะ 4. พิธีทอดเชือกดามเชือก หรือพิธีคลี่เชือกคดเชือก เป็นพิธีย่อยของพระราชพิธีคเชนทรัตวสนานค่ะ ทำเพื่อสวัสดิ์มงคลเป็นการไหว้ครู บูชาเจ้านายที่ต้องฝึกหัดช้างให้ชำนาญค่ะ 5. แห่สนานใหญ่ เสนาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้จัดร่วมกันเป็นกระบวนการใหญ่ค่ะ มีช้างม้าคนอาวุธครบครัน แห่แต่เช้าจนบ่าย อาวุธที่นำมาใช้เนี่ยต้องเป็นอาวุธจริง เมื่อแห่เสร็จแล้วมอบอาวุธทั้งหมดเข้าคลังสรรพยุทธค่ะ 6. คเชนทรัตวสนาน ก็คือการใช้สมโภชฉลองช้างม้าประจำพระนครค่ะ ไม่เกี่ยวกับพิธีพราหมณ์ แต่ใช้พุทธศาสนาเป็นหลัก 7. พิธีสงกรานต์ก็คือวันฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยค่ะ 8. พระราชกุศลก่อพระทรายและตีข้าวบิณฑ์ค่ะ พระราชพิธีในเดือนหก 1. พระราชพิธีพืชมงคล ทำขวัญพืชพันธุ์ต่างๆ มีข้าวเป็นต้น 2. พิธีจรดพระนังคัล เป็นพิธีพราหมณ์ ทำที่ทุ่งส้มป่อยนอกพระนคร ชาวบ้านเรียกแรกนาขวัญค่ะ 3. พระราชพิธีวิสาขบูชา ทำเป็นที่ระลึกการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ ประสูติ และนิพพานในวันเพ็ญพระจันทร์เสวยวิสาขฤกษ์ค่ะ พระราชพิธีในเดือนเจ็ด 1. พระราชพิธีเคนทะทิ้งข่าง เป็นพิธีเสี่ยงทายของพราหมณ์ ชาวพระนครจะมาประชุมกันดูพระครูพราหมจารย์ทิ้งข่างทำนายความเป็นไปของพระมหากษัตริย์และบ้านเมืองในปีนั้นๆค่ะ 2. พระราชพิธีทูลน้ำล้างพระบาท หรือบางทีเรียกว่าพิธีนารายณ์บรรทมสินธุ์ เสนาบดีผู้ใหญ่จตุสดมภ์ทำพิธีชำระพระบาทณอ่างทองรองพระบาท แล้วเสด็จจะทรงสนานในมณฑลกลางสระปุโรหิตถวายมูรธาภิเษกค่ะ 3. การพระราชกุศลสลากภัต เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลเพิ่มเติมสำหรับหน้าฝน นิมนต์พระไปถวายของ แต่พระจะต้องจับสลากตามแต่จะได้อะไรก็ตาม 4. พระราชกุศลหล่อเทียนพรรษาค่ะ พระราชพิธีในเดือนแปด 1. พระราชพิธีเข้าพรรษา พระภิกษุจำพรรษาเป็นตอนที่เจ้านายทรงผนวชค่ะ 2. การพระราชกุศลฉลองเทียนพรรษา 3. การพระราชกุศลถวายพุ่มพรรษา สวดมหาชาติคำหลวง 4. เปลี่ยนเครื่องพระมหามณีรัตนปฏิมากรค่ะ พระราชพิธีในเดือน 9 พิธีตุลาภาร เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ตามพิธีพราหมณ์ค่ะ เอาเงินชั่งหนักเท่าพระองค์พระราชทานแก่พราหมณ์ เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลไปด้วย 2. พระราชพิธีพิรุณศาสตร์ ก็ตามชื่อเลยค่ะ พิรุณก็คือฝน เป็นพิธีขอฝนนะคะ เรียกเต็มๆว่าพระราชพิธีพิรุณศาสตร์ มหาเมฆบูชา ซึ่งทำเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าต้องขอฝนมาทำนาค่ะ พระราชพิธีในเดือน 10 1. พระราชพิธีสารท สารทเป็นนักขัตฤกษ์ที่นิยมของคนทั่วไป ว่าเป็นสมัยที่จะได้ทำบุญ เมื่อปี เดือน วัน คืน ล่วงมาได้กึ่งรอบเดิมเป็นของพราหมณ์ ต่อมาพุทธศาสนาได้เอาเป็นแบบอย่างค่ะ 2. การพระราชกุศลในพิธีสารท 3. พิธีกวนข้าวทิพย์ 4. การพระราชกุศลกาลานุกาล เจ้าพนักงานเชิญพระบรมอัฐ เท่าจำนวนที่เคยสดับปกรณ์ออกประดิษฐานบนพระที่นั่งเศวตฉัตรและมีโต๊ะจีนค่ะ 5. พระราชกุศลตักบาตรน้ำผึ้ง พระราชพิธีในเดือน 11 1. อัสยุทธพิธี มีโมงครุ่ม ระบำมโหระทึก อินทเภรี ดนตรี และแข่งเรือ ตกมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ไม่มีแข่งเรือจริงๆ แต่จะมีเพิ่มเติมก็คือ พิธีทอดเชือก ดามเชือก ขึ้น 5 ค่ำแห่คเชนทรัตวสนาน ขึ้น 6 ค่ำ สมโภชพระยาช้างค่ะ 2. ก็คือพิธีออกพรรษา ลอยประทีปแต่แรม 5 ค่ำจนสิ้นเดือนพระกฐินค่ะ คุณค่าด้านสังคม พระราชพิธี 12 เดือนให้ความรู้ด้านคติความเชื่อทั้งพุทธและพราหมณ์ และด้านการพระราชพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันประกอบด้วยความเป็นมาและแนวทางการปฏิบัติอย่างละเอียด เราควรอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งพระราชพิธีต่างๆนะคะ ให้สืบทอดสู่ชนรุ่นหลัง การปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาเนี่ยจะช่วยบำรุงพระศาสนา และนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นของตนเองและสังคมค่ะ และการจัดพระราชพิธีนะคะยังเป็นพระราชกุศโลบายในการบำเพ็ญพระราชกุศลและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนอย่างหนึ่งค่ะ คุณค่าด้านเนื้อหา กล่าวถึงพระราชพิธีต่างๆที่กระทำในแต่ละเดือนตลอดทั้งปี ทรงอธิบายตำราเดิมของพระราชพิธี การแก้ไขเปลี่ยนแปลง หรือเลิกพิธี เพื่อให้ผู้อ่านได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชพิธีตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี ยกเว้นพิธีเดือน 11 ที่มิได้รวมไว้ ทรงศึกษาค้นคว้าข้อมูล ทั้งจากตำราและจากคำบอกเล่าของบุคคล ทรงใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และเขียนอธิบายตามลำดับจากง่ายไปสู่ยาก จากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เหมาะสมกับการเป็นคำอธิบายชี้แจงให้เกิดความรู้ความเข้าใจค่ะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ พระราชพิธีเล่มนี้นับเป็นแบบอย่างทั้งการเขียนความเรียง และตำราอ้างอิงที่สำคัญเกี่ยวกับพระราชพิธีของไทย ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งวรรณคดีสโมสรขึ้น พระราชนิพนธ์พระราชพิธี 12 เดือนก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของความเรียงอธิบาย นอกจากนี้ยังได้รับการจัดเป็นหนึ่งในหนังสือ 100 เล่มที่คนไทยควรจะศึกษาด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ